สวัสดีครับ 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 ทักทายพี่น้องครับ สวัสดีทักทายเข้าสู่ร้านบันเทิงซาวด์ อำเภอเมืองมหาสารคามนะครับผม <coughs> มื้อนี้มาตอบแชท มาตอบหลายผู้หลายคนถามมานะครับว่าร้านบันเทิงซาวด์อยู่หม่องใด หาคือบ่พ้อ หาคือบ่เห็นนะครับ มาแล้วฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวขอเช็คเฟซบุ๊กข่อยก่อน เช็คเฟซบุ๊กก่อน มันดังบ่ หรือมันบ่ดัง <laughs> นะครับผม หลายผู้หลายคนถามมานะครับว่า โอ้ย มาร้านบันเทิงซาวด์มาทางใด บันเทิงซาวด์อยู่อำเภอเมืองมหาสารคามนะครับ ทางออกไปวาปี ทางออกไปวาปี อำเภอเมืองทางออกไปวาปีนะครับ ออกจากศาลากลางมาประมาณ แยกศาลากลางบายพาสมาประมาณสัก 1 กิโลนะครับ หรือบ่ก็เข้า Google เข้า Google เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งกัน นี่เด้อพี่น้องเด้อ หมู่เจ้าเข้าหม่องนี้เด้อ นี่นะครับ เข้า Google Map นะครับ Google Map แล้วก็พิมพ์คำว่า ร้านบันเทิงซาวด์ เครื่องเสียงกลางแจ้ง นี่ มันสิมีหม่องว่าตรงข้ามปั๊ม ปตท. แวงนางนี่แหละนะฮะ แล้วก็เข้าหม่องขอเส้นทางนี่แหละ หมู่เจ้าก็สิมาฮอดปั๊บโลดเด้นะครับ เดินทางด้วยรถยนต์ หมู่เจ้าก็สิมาโลด แม่นหมู่เจ้าอยู่ไสก็ซ่าง หมู่เจ้าก็สิมาฮอดนะครับ เข้า Google ง่ายๆ เนาะนะครับ เข้า Google ง่ายๆ หากันง่ายซุมื้อนี้ บ่ได้หากันยากคือแต่ก่อนนะครับ เข้า Google Map เด้อนะครับ ผู้มาบ่ทันก็เข้า Google Map นี่ แล้วก็พิมพ์คำว่า บันเทิงซาวด์ ซื้อขายแลกเปลี่ยนเครื่องเสียงตรงข้ามปั๊ม ปตท. แวงนาง นั่น มันก็สิขึ้นมาโลดเด้ ก็สิพ้อผู้หล่อๆ นั่งอยู่หน้าร้านจั่งซี้ล่ะนะครับ <laughs> นี่นะครับ ก็คลิกเลยนะครับ ก็สิเห็นเลยนะครับ มาตามนี่ล่ะ พ้อแน่นอนนะครับ พ้อก็สิมาพ้อข่อยนั่งข้าวเม่าอยู่นี่ล่ะ ก็สิมาพ้อนั่งข้าวเม่าอยู่ร้านบันเทิงซาวด์นี่แหละนะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนเครื่องเสียงทุกชนิดนะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนเครื่องเสียงทุกชนิด สวัสดีอาจารย์กระมล จันทัง ทางร้อยเอ็ด มีหยังขายบ่ทางร้อยเอ็ด มีหยังขายก็เอาเข้ามาร้าน หรือว่าทักบอกก็ได้ มื้อนั้นข้อยไปกินลูกชิ้นอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดใหม่อยู่ตรงข้ามหม่องเจ้าเฮ็ดงานล่ะ อาจารย์กมล ข้อยยึงลูกชิ้นเกียบมันเป็นแนวอื่น <laughs> สวัสดีอาจารย์แจ็คกี้มิวสิกซาวด์นะครับ มาแล้วฝากกดแชร์กดไลค์ พาเบิ่งสินค้ามือสอง พาดูสินค้ามือสองสภาพดีๆ สวยๆ นะครับ จากร้านบันเทิงซาวด์ ช่วงนี้ข้อยซื้อเข้าหลายหลาย ซื้อเข้าหลาย บ่ว่าสิเป็นดอกลำโพง บ่ว่าสิเป็น power amp นะครับ อย่างดอกลำโพงตัวขายถูกๆก็มีเด้ นี่นะครับ เป็นของ PR 12 นิ้ว Y3 ตัวนี้ PR 12 นิ้ว Y3 ตัวนี้ ดอกเดิมๆ นี่ ดอกเดิมๆ ขาย 850 บาท มีดอกเดียว 850 บาท มีดอกเดียว มีไผสนใจบ่ สนใจทักแชทแอดไลน์เข้ามาหาบันเทิงนะครับ ที่ร้านบันเทิงซาวด์ อำเภอเมืองมหาสารคามนี่แหละนะฮะ อยู่ตรงข้ามปั๊ม ปตท. แวงนาง เห็นปั๊ม ปตท. เห็นร้านบันเทิงซาวด์ สวัสดีอาจารย์ธีรวุฒินะครับ จักว่าพี่น้องมาเบิ่งหน่อยหลายส่ำใดบุ ข่อยก็บ่ มันก็บ่ขึ้นในนี่ให้ข่อยเบิ่งนะครับ จังใดก็มาแล้วก็กดแชร์กดไลค์แหน่เด้อ พี่น้องเห็นแล้วก็ยกมืออะโหลใส่ข่อยแหน่ ข่อยสิได้ฮู้ว่าหมู่เจ้ามาแล้วนะครับ อีกหนึ่งดอกเป็นดอกอะไรไม่รู้นี่ เป็นดอกอีหยังก็บ่ฮู้ 12 นิ้ว โครงหล่อเช่นเดียวกันนะครับ ดอกนี้ 850 บาท 850 บาทนะครับ นะครับ มาดูได้นะครับ มาดูได้ หรือว่าสิเป็นดอก 12 ดอก 12 หลายๆ รุ่น หลายๆ ยี่ห้อนะครับ จะมีให้พี่น้องเฮาได้เลือกสรรนะครับ สำหรับเครื่องเสียงมือสอง บ่ว่าสิซื้อสิขายสิแลกเปลี่ยนมาเด้อนะครับ สวัสดีอาจารย์ หยังนี่ อรรถพล คนซ่อมเบนซิน บู๊ ซื่อไหม ของฮอดไปเนาะ ของถึงหรือยังครับผม อาจารย์สั่งแร็คไปของถึงหรือยังนะครับผม สวัสดีอาจารย์ธีรวุฒิ สวัสดีอาจารย์แจ็คกี้น้ำพร้อมนะครับ ดอก 18 ก็สิมีประมาณเท่านี้นะครับ ช่วงนี้ ในส่วนของอย่างอื่นที่เข้ามาใหม่เมื่อวานก็สิเป็นมาลานี่ 260P มาลานี่ตัวนี้ 6,800 เด้พี่น้อง 6,800 บาทนะครับ ขายถูกๆ ช่วงโปรโมชั่นช่วงนี้ไปเลยนะครับ ช่วงเข้าพรรษา ผู้ใดซื้อไว้ช่วงนี้ได้ของถูกเด้นะครับ มาลานี่ 260P ตัวนี้ จากราคาปกติทั่วไปเขาขายกันอยู่ 7,000 กว่าบาทนะครับ ช่วงนี้ขายอยู่ เอา 6,800 กันแล้วกัน 6,800 บาทครับ 6,800 บาท ยังครับ เดี๋ยวก็น่าสิฮอดแล้วล่ะ บ่เกินมื้อนี้มื้ออื่น <laughs> น่าจะถึงนะครับอาจารย์ แอร์พอดซาวด์มาแล้ว สวัสดีครับ EQ หน้าเขียว EQ หน้าเขียวตัวนี้ซื้อเข้าเมื่อวานนี่ ซื้อเข้าเมื่อวาน 1,850 บาท 1,850 บาทนะครับ สนใจก็ทักเข้ามา ทักแชทหรือว่าแอดไลน์เข้ามาเบอร์ 085 ครับ 011 2255 085 011 2255 นมัสการพระอาจารย์บ้านหนองค้อด้วยนะครับ อังคารซาวด์ก็มาแล้ว เสี่ยก๊อตก็มาแล้ว อาจารย์บอยออดิโอบ้านไผ่มาแล้วนะครับผม รายงานตัวนะครับ ผู้ใดมาแล้วยกมือสายไฟได้เลยนะครับ EQ ตัวนี้เป็นของซาวเบสนะครับ EQ หน้าเขียวซาวเบส มีวอลลุ่ม วอลลุ่มก็ใช้งานปกตินะครับ มีไฮพาสฟิลเตอร์ มีโลพาส อย่างของเขาหลายอย่างนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้คุ้มนะครับ คุ้ม สามารถปรับเสียงตัดเสียงได้เลยนะครับ แฟลตเสียงไว้ซื่อกะดังดี สำหรับ EQ หน้าเขียวตัวนี้เนาะนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาที่ร้านบันเทิงซาวด์ อำเภอเมืองมหาสารคาม ถังใส่ ถังใส่ อันละ 450 บาท ถังใหม่ได้นี่ เป็นถังใหม่ๆเลยนะครับ ถังเหนียว ตกรถไม่แตก นี่ ตกรถบ่แตก เอาไว้ถ่าเมียซักผ้าก็ได้ ไว้ใส่น้ำให้ลูกเล่นก็ได้เด้นะครับ ตัวนี้ 450 บาท สวัสดีเสี่ยก๊อต สุทธิพงศ์ก็มา เสี่ยอำนาจสแตนเลสก็มาแล้ว ติดตามครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ อาจารย์บอย ตู้ซิกพัด ตู้ผีน้อย ตู้กระแทกหลัง ตู้กระแทกฝา <laughs> ของช่างรักอาร์เทค ตอนนี้รุ่นนี้มีหกใบ รุ่นนี้มีหกใบ ใบน้อยๆ เห็นใบเล็กๆแบบนี้ไม่ใช่ 15 นิ้วนะเนี่ย 18 นิ้วนะครับ ตัวนี้ 18 นิ้ว อุ้มง่าย คันแม่นผู้สาวก็แม่นตัวเล็กเซ็กจัด ประหยัดพื้นที่ด้วยนี่ นี่ตัวน้อยๆ ตัวน้อยกว้าง 52 สูง 52 ลึก 80 นะครับ ตู้ใบนี้ใบละ 1,800 บาทนะ เพิ่นติดไว้ เพิ่นติดไว้ 1,800 บาท สภาพดีๆเลย ไม้อัดดีๆ สวยๆ หูจก หูจกเป็นเหล็กอย่างดี อ้าย เอียงนี่ อ้ายผมกะมาแล้ว ห่วย <laughs> เสี่ยอำนาจกะมาแล้ว <laughs> EQ เดี๋ยวพาดู EQ นะครับผม โอเค ตู้ตัวนี้มีหกใบนะจ๊ะ พาเบิ่งเร็วๆ ฟ้าวๆจักหน่อย ฟ้าวมาลุกคุกคุณจักหน่อย ผู้มาทันกะทัน ผู้มาบ่ทันกะบ่ได้เบิ่งหั่นละ <laughs> มิกทาดา มิกทาดา 3,300 มิกทาดา 3,300 บาทนะครับ มีเอฟเฟกต์ใช้ได้ทุกช่อง มีเอฟเฟกต์แท้เด้ เอฟเฟกต์แท้ใช้ได้ทุกช่องเลยนะครับ 3,300 ถูกมากๆเลย ถูกมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวน่าสินำเสนอก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ของแม็กกี้ แม็กกี้ ตัวนี้เป็นมิกยอดนิยมเนี่ย สมัยอ้าย <laughs> สมัยอ้าย <laughs> สมัยอ้ายนี่ยอดนิยมขนาดเด้ตัวนี้ ใช้ดี ผู้ใดได้ใช้ตัวนี้ โอ้ย กึ่งกล้ามจนว่าปวดแขนพุ้นแล้วนี่ เท่หลาย เท่หลายใช้ตัวนี้ แต่ตัวนี้จากราคา 3,000 กว่า มือสองจากราคา 3,000 กว่า เหลือ 2,000 ถ้วน 2,000 ถ้วน ฮีบฟ้าวเอา เอฟเฟกต์ก็ได้ ดังก็ดี มีออกพร้อม โอ้ย เสียงดี ตัวนี้มี EQ นำนะครับ 2,000 บาท 2,000 บาท เข้ามาดูที่ร้านได้นะครับ เข้ามาดูที่ร้านได้ สิพาพี่น้องเบิ่งเฉพาะอันไหนที่เข้ามาใหม่เด้นะครับ กล่องใส่ไมค์ตัวนี้ใหม่ๆเลย เพิ่นซื้อแล้วเพิ่นบ่เอากล่อง เพิ่นขายกล่องคืน นี่ 400 บาท 400 บาท เป็นกล่องใหม่ๆเลย นี่ ผู้ใดมาซื้อไมค์แต่ว่าบ่เอากล่อง ข่อยก็รับซื้อเด้ รับซื้อไว้ สำหรับผู้ใดสิซื้อต่อก็มาเอา สวัสดีอาจารย์วุฒิชัยครับ เสี่ยแซกเจริญซาวด์ก็มา มีสายลำโพงบ่ครับ โอ้ ช่วงนี้บ่ได้ไปเหมาเลย เสี่ยแซก บ่ได้ไปเหมาทางไหนเลยมื้อนี้ จอมมอเตอร์มิวสิกซาวด์นะครับผม โอเค ตัวนี้ 400 บาทเด้อนะครับ แหลมจรวดก็มี แหลมจรวดมีของ P Audio ก็มี มีเป็นรุ่นคละรุ่นก็มีนะครับ สนใจทักแชทแอดไลน์เข้ามาหาบันเทิง เดี๋ยวบันเทิงจะพาชม ชมอีหยังต่อล่ะ ว่าหั่นลืมเนี่ย นี่โตโน่ก็กำลังเช็คของอยู่ตอนเนี้ย พ่อใหญ่อันถาม EQ มาว่าหั่น พ่อใหญ่อันถาม EQ มาว่าหั่น ตัวเดียว ตัว 215 ตัว 215 ตัวนี้ขายอยู่ที่ 790 บาท 790 บาทตัวนี้นะครับ แล้วก็มีของ NPE 215 NPE 215 ตัวนี้ ตัวนี้เป็นรุ่นโปรเด้ เสียงดี ขายอยู่ที่ 890 บาท ตัวนี้ 890 ตัวนี้ 790 บาท แล้วก็มีเป็นของ 231 231 ก็มีนี่ หลายตัวอยู่นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาหาบันเทิงนะครับ หรือว่าแอดเฟซ แอดไลน์เข้ามา แอดไลน์ก็เอาเบอร์นี้แหละ เบอร์ 0850112255 เป็นไอดีไลน์นะครับ เห็นไกลหูไกลตา ผ่านหูผ่านตา กะอะโหลเข้ามาก็ได้นะครับ มาที่นี่แร็คเถือกๆ แร็คเถือกๆ 1,650 บาทนี่ 12 ยู ลึก 17 นิ้ว 12 ยู ลึก 17 นิ้ว นี่ เอาไปใส่เครื่องปรุง ใส่แร็คเดียวพอเลย สำหรับเครื่องปรุง ยิ่งเป็นดิจิตอล ยิ่ง โอ้ย สบายหายห่วงเลยนี่นะครับ 1,650 บาท ขายถูกๆกันไป ขายถูกๆกันไป 1,650 บาทนะครับ แล้วว่าสิเป็นในส่วนของแร็คใส่พาวเวอร์ โอ้ย นี่คือเป็นตะขี้เดียดแท้นี่ อุดปูดอิดปีดอยู่ <laughs> เอ้า ตัวนี้เป็นของเคนเทคเนี่ย เคนเทคตัวนี้ขายอยู่ที่ 1,850 บาท 1,850 บาท ตัวนี้ก็ 1,850 บาท ตัวนี้ 1,200 เอ้ย ตัวนี้ 2,000 ว้าว ตด 1,200 ตัวนี้ 1,600 นี่ อันนี้ 8 ยูได้นี่ 8 ยู ลึก 19 นิ้วนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็มีเป็น 21 ยู นะครับ สนใจกะทักเข้ามานะครับ มาสอบถามเบิ่งได้นะครับ หรือว่าสิเป็นพวกเครื่องปรุงต่างๆ นะฮะ ข่อยกะสิเซาไลฟ์ดอก หมอลำลาวเว้าสวนข่อยหนหวย
เจ้าต้องใส่ตัวนี้
นั่น เห็นปะ อันนี้ก็ไลฟ์เพราะนั่นเลย คนละล้านเนี่ยนะ คนละล้าน คนละล้าน มักซ่องไหนก็เบิ่งซ่องนั่นล่ะ อันนั้นอีกร้านหนึ่ง อันนี้ร้านบันเทิง อันนั้นร้านหมอลำมือสอง คนละร้านเด้อ <laughs> ไอ้ยังนี่ ปากฮอนถูกๆ โอ้ ปากฮอนบ่มีเลย โอ้ นี่ นี่ ฮอนแบบนี้บ่ครูบา อาจารย์อะไรนี่ ชินกีเลียน ห่วย คือว่าซั่นเนาะ ชื่อเฟซไหม นี่ตัวนี้ ตัวละ 350 บาทของโรเยิลนี่ 350 บาท ตูดก็โรเยิล ปากก็โรเยิลนี่ 350 บาท พอเอาตายว่า เอาไปโฆษณา นี่ โอ้ มีดากพร้อมตัวนี้ โอ้ คือดีแท้วะ นี่
เหมือนกับมันตัว
เออ ดีดีดี เอาตัวนี้นะครับ 350 บาท สนใจทักแชทอะไรเข้ามา สี่ตัว มีสี่ตัว สำหรับงานเครื่องไฟ งานบักโอโหล ไปเว้าป่าวประกาศได้เลยนะครับ อาจารย์ธนวัฒน์ ชัยพันธ์ มีตู้เทอร์โบ 18 ไหม เทอร์โบ 18 มีของใหม่ครับ มีของใหม่พี่น้องสามารถเอามาแลกมาเปลี่ยนมาเทิร์นนะครับ มีของมือสอง มีมือสองเอามาแลกมาเปลี่ยนมาเทิร์นก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นเทอร์โบสูง 80 ลึก 80 กว้าง 57 นะครับ กว้าง 57 สูง 80 ลึก 80 นะครับ เทอร์โบ BTS ของร้านบันเทิงซาวด์นี่แหละนะฮะ ของข่อยนี่แหละ 18 นิ้วก็มี 15 นิ้วก็มี 15 นิ้ว ตอนนี้มี BV 15 นิ้วนะครับ เสียงนุ่ม เสียงหองดังไกล ขอบเหล็กอย่างดี ตะแกรงเหล็กนะครับ เป็นไม้อัดแท้ 20 มิล บ่ต้องห่วงนะครับ เสียงดี เสียงหองดังไกล สวัสดีอาจารย์นิคมครับ ผมสิเบิ่งซ่องใดดีครับ <laughs> เจ้าเบิ่งซ่องข่อยก่อน เบิ่งซ่องข่อยก่อน จั่งไปเบิ่งซ่องพุ้น <laughs> ซ่องข่อยสิฟ้าวไล่แล้วข่อยสิฟ้าวหนี <laughs> สวัสดีอาจารย์นิคม ถังขาว ถังขาว 450 บาท อาจารย์ ถังขาว 450 บาท ข่อยถือผ่านไปหมู่ใด คันหมู่เจ้าเห็นหมู่เจ้า เอ๊ะ จั่งซี้ก็แคปหน้าจอทักมาโลดนะครับ หรือว่าสิเป็นปากเสียงแหลมตัวนี้ เสียงแหลมตัวนี้เป็นปากเหล็ก ปากเหล็กขายอยู่อันละ 390 บาท เนี่ย เป็นเหล็กเนี่ย เนี่ย ของแท้มีสี่อัน สวยๆ งามๆ เลย เขาเจ้าซื้อมาบ่ใช้ เพิ่นเลยเอามาขาย แล้วก็ตูด D750 750 ชุดนี้เป็นปากเหล็กคือกันนะครับ เป็นปากเหล็ก นี่ เป็นเหล็กหล่อนะครับ เป็นเหล็กหล่อ หล่อคือข่อยนี่ละนะครับ แล้วก็ 750 ตัวนี้เป็นหยังล่ะเขาเอิ้น เป็นตัวแท้ได้นี่ ใช้งานปกตินะครับ ใช้งานปกติดี 1,200 บาท ตูดพร้อมปาก ปากพร้อมก้น ก้นพร้อมตูดนะครับผม สเต็ปดาว สเต็ปดาวตัวนี้ 120 แอมป์ สเต็ปดาวน์ 120 แอมป์ของอมตะนะครับผม พี่น้องมีเครื่องเสียงใหญ่ๆ มีไฟแสงสี มีเวทีนะครับ จำเป็นที่จะต้องใช้ จำเป็นที่จะต้องใช้นะครับ สำหรับสเต็ปดาวน์เอาไว้ถ้าดึงไฟ ประโยชน์ของมันคือดึงไฟ คันสมมติว่าไปนำบ้านนอกคอกนา ไปนำไฮ่นำนา นำสวน ไฟบ่พอ เฮาดึงให้มันได้ 220 230 เพื่อที่จะเครื่องเสียงกะสิเฮ็ดงานได้เต็มประสิทธิภาพ แล้วก็เครื่องเสียงกะสิบ่เสียหายจากการไฟตก ไฟตกไม่ใช่เรื่องเล็ก ไฟตกเป็นเรื่องใหญ่นะครับผม ไฟตกเป็นเรื่องใหญ่เด้นะครับ เครื่องไหม้ เครื่องพัง ตัวป้องกันแรงดันในแอมป์ในมิกมันก็สิพังนะครับ สำหรับคันสมมุติว่าพี่น้องบ่มีสเต็ปดาวน์ ฉะนั้นแล้วเอา 120 แอมป์ไปสบายใจ 6,800 บาทนะจ๊ะ 6,800 บาทเด้อนะครับ พาวเวอร์แอมป์ข่อยก็หลายๆ เดี๋ยวนี้ 4 แชนแนลก็มี 2 แชนแนลก็มีนะครับ L 2004 ก็มี 2004 ครับ 2004 L 2004 ตัวนี้ขายอยู่ที่ L 2004 ตัวละ 7,900 บาท ในไลฟ์สดเท่านั้นนะครับ 7,900 บาท ในไลฟ์สดเท่านั้น FA ก็มี ดิจิคาร์ดก็มี KS หลายกว่าหมู่เลย ตอนนี้มีห้าแท่นนะครับ KS 10,000 KS 6,000 KS 3,000 มีหมดเลยนะครับ แล้วก็ทาดา ทาดาโปร 8 ทาดาโปร 8 6,500 นะครับ แล้วก็โปร 15.5 โปร 15.5 11,500 บาท เอา 11,500 บาทนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาที่เบอร์ 0850112255 นะครับ โดยบันเทิงซาวด์มหาสารคามนะจ๊ะ มาที่นี่ตัวนี้ 6,900 นี่ AJ AJ 6,900 สวยเดิมใช้งานปกติ สวยเดิมใช้งานปกตินะครับผม ไปก่อนบัดนี้ พอใจละ โรยัล L2 อ้าว บ่แล้ว ใส่ละ โรยัล 600 อยู่ไสว่างั้น
600 ครับ
นี่ โรยัล 600 นี่ เอา นึกว่ามันขายแล้วว่างั้น เอาไปยังหั่นน่ะ
ปล่อยไฟมันยังไงเนี่ย
โอ้ เอาไปลองแล้วใช้ปกติ อัน อาจารย์อนุสรณ์ นี่ โรยัล P 600 ตัวนี้ใช้งานปกติ ใช้งานปกตินะครับผม จักบาทวะ จักบาทบุ ข้อยจำบ่ได้ เดี๋ยวข้อยเบิ่งให้ <laughs> ตัวนี้จำไม่ได้นะครับ ประมาณ 4,000 หรือ 4,300 นี่แหละ นี่นะครับ มีดอก 12 นิ้วมือสองบ่ครับ อาจารย์จักรินทร์ ชัยโย มีครับผม ครับ กลางแหลม พาวเวอร์ครับ กลางแหลม ขับได้หมดเลยครับนี่ กลางแหลม ชอบราคาส่ำใด ทักเข้ามาได้นะครับ ทักเข้ามาได้ ช่วงนี้ยังรับซื้อจำนวนหลายเลย ช่องข่อยยังว่างอีกเยอะนะครับ ชั้นข่อยยังว่างอยู่ พี่น้องมีสินค้ามือสอง เอามาแลกมาเปลี่ยนมาเทิร์นของใหม่ บ่ว่าสิเป็นมาร์ติน FAJL มีหมดนะครับ อยู่นี่นะครับ อยู่ที่ร้านบันเทิงซาวด์ อำเภอเมืองมหาสารคามนะครับ หากว่าพี่น้องมาบ่ถืก กะต้นคลิปบอกไปแล้ว ว่าเข้า Google เสิร์ชหา ร้านอยู่แถวไหน อาจารย์ธนวัฒน์อยู่อำเภอเมืองมหาสารคาม ตรงข้ามกับปั๊ม ปตท. เห็นปั๊ม ปตท. แวงนาง เห็นร้านบันเทิงซาวด์ ผู้ลางคนก็ว่าเห็นอยู่เด้ปั๊ม ปตท. ก็ได้พะนะ เห็นแต่รถบัสจอดเต็มปั๊ม ปตท. ฮ้างพะนะ โอ้ <laughs> กะสิแล่นไปหยังล่ะปั๊ม ปตท. ฮ้าง ปั๊ม ปตท. ที่ยังเปิดใช้งานอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่ามาจากในเมืองมันจะถึงปั๊ม ปตท. ฮ้างก่อนนะครับ ถ้าเกิดมาจากทางวาปีก็จะถึงร้านผมก่อนนะครับ ฉะนั้นแล้วอย่าไป ปตท. ฮ้างเด้อ มา ปตท. ดีนี่ละ ที่เขาเจ้ากำลังใช้อยู่นี่ละ <laughs> โอเค ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตาม ขอบคุณหลายๆ สำหรับยอดโอน โอ้ย บ่แม่น คนละทางตัวนี้ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกการติดตาม เดี๋ยวพ้อกันใหม่มื้ออื่นก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีจ้า ทุจ้า ทุจ้า ทุจ้า